ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มี 2 ดาวนะครับผม
Hello,
บาเลต M200 กับ dsr นะครับ ปืน rare ตำนานสาย
it's me.
snipe นะครับผมปืน rare ในตำนานมี 3 กระบอกนะครับผมบาเลต
I was wondering if after all these years you like
m200 dsr point 1.2 ล้าน คิวโหดนะครับผมปืนวันหลายเดือน
to go over
คิว 370,000แข่ง 29,000ไม่มีรีครับสมบูรณ์แบบมากครับผม
everything. They say that time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing.
6ตัวนี้ขาย 5,000 โอนหรือ wallet 6,000 ทรู มาเร็วไปเร็วนะครับผมปืนวันเป็นปีเอ้ยปืน วันหลายเดือนนะครับผม
Hello,
kill rate 63% headshot 28% point 1.2 ล้าน
can you hear me?
นะครับผมตีไป1.3 ล้านฉายาครบหมด ทุกช่องนะครับสมบูรณ์แบบมากตัวนี้
I'm in California dreaming about who we used to be
5,000 คุ้มมากนะ ครับบอกเลยว่าคุ้มจริง
when we were younger
ๆหาบาเลตก่อน
and free.
มาดูปืนนะครับผม
I've forgotten how it felt before the world fell at our feet.
อักถาวร 3 3 3 4 3 13 4 11 4 1 3 3 6 9 8 1 28 10 6 1 7 1 1 1 6 1 2 3 2 1นี่ครับผมอาร์คเมสเฮโร่นะครับผมอาร์คเมสเฮโร่โหดนะครับ
There's such a difference between us and a million.
ตัวนี้นี่ครับผม3เดือนนะครับ3เดือนนะครับผม90วัน3วัน SBS ทองนะครับผมคิดพี90ถาวร4คิดทอง10วัน1 21นะครับผมคิดโหดอีสปอร์ตนะครับผม21วันคิดเทพนะครับผมยิงแรงๆ21วัน8 2 3 1 3 5 7 1 2 1 1 4 13 10 1 2 3 3 1 3 3 3 2สไนเขียวนะครับผม1 12บาเลต M200 dsr นะครับผม นี่ครับ sniper ที่แรงที่สุดนะครับผมเล่นห้อง snipe ไก่ต้องวิ่งตามเก็บปืนเลยนะครับปืนนี้นะครับผมบาเลตนะครับผม M200 นะครับผม sniper ที่รองมาจากบาเลตสามารถใช้แข่งได้นะครับผมปืนยอดนิยมครับ DSR ครับผมอีกหนึ่ง sniper ที่โหดๆครับปืนแรงในตำนานมี3กระบอกที่ไม่มีขายแล้วนะครับผม
Hello,
1 1 3 30 เทเท
how are you?
M200 Inferno 14 WOE 6 4 1 3 1
It's so typical of me to talk about myself.
3 4 12 1เทที่ไลท์ T2 โกครับปืน
I'm sorry
snipe โหดๆครับผม32วันเทไลท์เอ็กมา30 เทไลท์มังกี้7เทเทค
that you went.
M200 ไซเลน 8 4 7 1 1 1 1 1 1 1 1
Did you ever make it out of that town? Nothing ever happened.
3 ทอง ควงครับผม
It's no secret
6 1 1 1 37 นะ ครับผมรีมิงตัน
that the both of us are running out.
ETA เมทฮีโร่นะครับผม 1 นี่นะครับผมพกโม่ก๊อกพกบอมนะครับผมพกนะครับผม3 1 1 2 1 1ลูเกอร์ P08 เทค9 16 12 19 1 30 1 16 ชั่วโมง 10 14 4 3 1 7 นะครับผม ตัวละครครับผมตัว132นะครับ37วัน7วัน4วัน4วัน เบเล่ครบทุกใบนะครับผมมาดูหน้ากากครับ7วัน2วัน3วันหน้ากาก IC PBIC ครับหน้ากากแข่งตัวถึกๆยิงแรงๆครับ200ถึง250ต่อโค้ดนะครับผม21วันนะครับผม3 1 3 1 4 1 2 1 2 14 1มาดูไอเทมครับผม4วัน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 9วัน11วัน4วัน9วันนี่ครับไอเทม8ชิ้นนะครับพร้อมรบเลยครับผม1วัน1ชิ้น2วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน3ชิ้น1วัน2ชิ้น1วัน2ชิ้น1วัน5ชิ้นครับเลือด10 3วัน1ชิ้น2วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น3 1วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้นครับระเบิด2ลูกเอ้ย4ไฟครับผม1วัน3ชิ้นก่อ10ตัวนี้ point เป็นล้านนะผมบาเลต m200 dsr ปืนวันหลายเดือน หล่อๆครับราคาโดนๆครับ 5,000 โอนหรือ wallet 6,000 ทรูมาไวไปไวนะครับ2ดาวไม่ใช่1ดาวนะครับกว่าจะ1ดาวมา2ดาวใช้เวลาเป็นปี2ดาวกำลังจะ3ดาวช้าหมดนะครับวัยรุ่น2ดาวเทพๆนะครับผม 5,000 โอนหรือ wallet ราคาโดนๆ